เอาคลิปสั้นนะ อันนี้คลิปสั้น ก็คือทุกคนนะครับ ทุกคนจำแคทได้ไหมครับ
มือง่าย แค่ปิดแค่นี้
ตอนฉากที่เราต้องใช้
มีอีกไหม
สีเขียวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟฟ้าเนี่ย ให้มัน
มือ เออโอ้
ทุกคนฮะเห็นมือเขาไหมครับ นี่เขายิงมือไปเขายิงมือไป เห็นไหม
โอ้โห
เขายิงมือไป
ผ่านแล้ว
ถ้าแบบ
ขอโทษ
พอปกตินะ มันจะเป็นแบบนี้เลย
สี่ด้านคราวนี้ เราจะผ่านอยู่แล้ว เจ้าแมว เจ้าแมว อีกนิดเดียวเท่านั้น
เขาเรียกปกติ
ขอละ
คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เราดูนะ
มือ เออโอ้
โฟกัสตรง
โอ้
นี่
โอ้ผ่าน
ไม่ได้ยิงกระแส
ผ่านแล้ว
ไฟฟ้าไป นี่ดูมัน
แคทแคป
นี่ไฟลุก ไฟลุกกระทันหัน